สวัสดีนะครับผมผมมีคุณเกมเมอร์นะครับ
เปิดแฟลชเลย
ตอนนี้มาอยู่กับเกม Gmod หรือ Garry's Mod
จะรัวไปไหน
ใน map Horror เออชื่ออะไร Bad เออ Death of the Dream Part สองนะครับ
Dead of the Dream
เอ้ยภาคสองนะครับ ซึ่งมาครบกันสามคนแล้วสามสามคนแล้ว
เอา
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ซึ่ง part แรกมันเป็นแค่ทำนานเปิดความหลอน
เดี๋ยว
ครับ
part นี้น่าจะหลอนแท้จริง เดี๋ยวตากล้องจะลุยเอง
ครับ
จริงเหรอ
ผมไม่ไหวแล้วตากล้องลุยเองแล้ว
เฮ้อ
เอ้ย
ปิดงานปิดงาน
เย
เป็นงานเป็นงาน้เป็นงานเป็นงาน
ปิดงานปิดงานปิดงาน เออ ยังไม่ทันเล่นเลยไป
เดี๋ยวจะถือถือแฉลงถือแฉลงถือแฉลง
คุณไนท์ลบลบของลบของทุกอย่าง ปิดงาน
ถือแฉลง
โอ้
ปิดงานปิดงาน
โอ้มืดเลย
โอเค
โอเคไปอุ้ยกดกดกดคอนกด
เปิด
control นะเพื่อจะเดินช้าๆจะได้น่ากลัวน่ากลัวหน่อย
อะไรเนี่ย หลุมอะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
หลุมกับดัก
ลงไปเลย
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ลงไปไม่ตายมั้งเนี่ย ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
อืม
โอ้โห
เย้
ห้องใส่รหัสอีกแล้วเหรอ
ไอ้ ไหนอะ
ไอห้องนี้เบื่อมาก ห้องใส่เกี่ยวกับ alphabet ของภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้ไปก่อน
Fuck you โอ้โห มีมีฝั่งนี้อีก แต่เราไปฝั่งนู้นดีกว่า
นี่มันจะมีการเขียน alphabet กันคืออะไรอะ
เห็นมีประตูฝั่งนี้
ไอ
ดี
โกฟิตถุย
มาไม่ต้องใส่รหัสนะเนี่ยไม่งั้นไปไม่ได้เนี่ย
ผมมีฝั่งนี้อยู่ มีฝั่งนี้อยู่
อืมเอาเดินแย่งกันอีกเฮ้ยแม่นแหละเนี่ยแต่ก่อนแหละ
โอ้โหย
อะไรวะเนี่ยได้เฮ้ยได้มันเขียนได้ออก
เฮ้ยไม่นะ
ตาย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 
อ้าวกูตายตบกูทำไม
เขียนได้เนี่ย มันจะมีอะไรพุ่งมาเหรอ
ทุก ทุกคนครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดูเดี๋ยวดูความกล้าของผมเนี่ยมันขนาดไหนกัน
เรา
ใส่กล้องอ่ะ
ทุกคนครับ เราไม่ได้กลัวอะไรนะครับ
อย่าเสกดี
โอ้ยได้กลัว อาร์ พี จี มาเต็มยกมือเลยเนี่ย
เห็นไหมผมไม่กลัวอะไรหรอกดูผมนำหน้าทุกคนให้ดูตากล้องเนี่ย
ไปไป
ดูตัวอย่างดูเป็นตัวอย่างเลยดูอะไรเนี่ย
เดทเอาเวส ความตายกำลังรออยู่
Take away
เฮ้ย
เก้าอี้นั้นเปล่า
เฮ้ย
what hungry
อืม
เฮ้ย อุ้ย เปิดได้ อุ้ย เปิดได้หลอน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 
อะไรนี่
ประตูได้ก็หลอนแล้วเหรอ
เข้าเข้ามาหน่อยตากล้องเข้ามาหน่อย
อุ้ย
โอ้ย อย่าตี
เฮ้ย มามาห้องนี้ไม่ไม่ดีเหรอ
Run if you see it it hungry
เอานี่ไง ทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ย
ให้วิ่งถ้าคุณเห็นมันเพราะมันหิว โอ้ชิบหาย
เอาก็เชื่อ
The wall have a
โอ้โห ไหนนี่ไงไหนคุณนายครับตากล้องเนี่ยมันต้องให้วิ่งหนีแน่เลยดูทางยาวขนาดนี้เนี่ยดูโคตรยาวเลย
เฮ้ย ไป
เดี๋ยว
บอกเลย
สำรวจสำรวจทีละห้องก่อนสำรวจทีละห้องก่อน
กำแพง มีลูกตา
สำรวจทีละห้อง ก่อน
just no ไม่ไม่มี
เฮ้ยอุ้ย โดนขัง
โดนขัง
นี่ไง
เฮ้ย
นะไหนโอ้ย
เออ
เอ้ยโอ้
<laughs> โดนขัง
อันนี้กำแพงมันบอกว่ากำแพงมีลูกตาและไม่เชื่อใจใครสักคนเลย
เฮ้ยทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้
ไปเลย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 
จะไปแล้วไอ้เนี่ย ไปไหนกันแล้วอ่ะ
โอ้โคตรเขาวงกต
อู้เขาบุกคนแห่งชาติ
ถือเบียร์หน่อย ถือเบียร์ถือเบียร์
เอ้ยไปไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่นี่เหรอ
อยู่วันสเปีย เบส
ลบไหน ลบไหนลบไหน
เออนะ ไม่ไหวแล้ว
ดูอิดใช่ป่าวะอ่านถูกป่าวะ
พี่ป๋องผมไม่ไหวแล้วพี่ป๋อง
เฮ้ยโอ้โหกระสุนผ่านหน้า ไหนไหนมาทางนี้หน่อยนะครับ ทำไมปิงกูเยอะครับ
ครับ
Do it
เออทำไมปิงเยอะสองคนเลย
ดูอิดกดดีไหม
เฮ้ยโอ้โหแม่งดูเราด้วยว่ะ
ดูเอ้ยเฮ้ยมันจะเปิดวาร์ปแน่เลย
เฮ้ยมันคงมันคงไม่มี jump scare นะ
จำละแก
อ๋อห้องมันจะเปลี่ยนไปจำได้เนี่ยกดดิไหม ห้องมันจะเปลี่ยนเป็นไอ้กรงตัด
เปลี่ยนไปไม่แปะอะไรเอง ใบพัดบินได้เนี่ย
เนี่ยเปลี่ยนไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนเยอะมากเลยฮะ
ไอปิงมันเยอะอย่างนี้ ปิงมันเยอะเลยตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยตากล้องเล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าเอียนไอ้นี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
่ มันทำเพื่ออะไรนี่
เอาไว้ที่เดิมดิ
เฮ้ย
เออ <laughs>
เออหายไปหมด
นี่เปิดแล้วเห็นไหมต้องบูชายันหนึ่งคนเว้ย อันนี้ดิ
โอ้
อย่าทิ้งผมสิ
คน
โอเคไม่มีอะไรทางนี้ทางนี้ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยสะดุ้งโอ้ย
อ๋อผม
ขอเสกเดี๋ยวเสกเลือดแป๊บนึงรู้สึกว่าเลือดจะน้อย
ผมเคย ผมผมเคยดู
ไหนกินเลือดเลยก็ได้
ผมเคยดูท่านแซมนัชชิ่งครับหรือนายแซมนัชชิ่งนั่นเอง ต้องเราต้องเปิด generator มั้ง
ต้องทางนี้แล้วเนี่ยมันมีทางเนี่ย มันใครใครเสียงก่อน
เอ้ยบักเอ้ยบัง
แดกแดก โอ้ยได้ achievement ด้วยเว้ยแดกลูกบอลให้ครบสองร้อยได้แค่ร้อยเดียว
achievement
ปะปะใครเป็นใครจะเป็นคนแรกเขาไปเป็นคนแรกอะเดี๋ยวตากล้องไปดีกว่ามันจะได้รู้ระทึกดีทางนี้
ความตายกำลังรอ ถือของไปด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ย เออ ขอขอหน่อยขอห้องหน่อย
อยู่ห้องไหนกัน
วัสดุส่งวัสดุ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะ ขอห้องทำอาหารนะ ขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยมีมีอีกห้องนึงเนี่ย
ไป ไอ้นี่มันจากที่ดูมันน่าจะหนีบแน่เลย
ไหน
เนี่ยเนี่ยมีอีกห้องนึง
เขาไม่น่าหนีบเขาว่ามันน่าจะให้เราวิ่งอ่ะลองไหม
โอ้ my god
ตากล้องอยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
อู้เปิดปั๊บเสียงหลอนมาเลย
เห็นหมดได้ยินเสียง
อยู่นู่นอยู่นู่น
เสียงมันเปิดประตูเอ๊ะ
โอ้โหทางนี้โคตรหลอนเลย
ตรงนี้อะไรวะ
อย่ายิงนะ
เฮ้ยผม
ดู ถือแม่งมือสั่น นี่นะเอ้ยปิงเริ่มลดแล้วเว้ย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
อะไรวะ
What
มองไม่ทันเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยอะไร วะ
Do not order
อุ้ยอะไรเนี่ยไม้โอ้ยไฟช็อตไฟช็อต
โอ้ไอ คุณนาย จำไอ้นี่ได้หรือไม่โอ้
หืม
เมื่อกี้หลอนจริง เมื่อกี้ไอ้เงาเมื่อหลอนจริง
Do not อะไรเนี่ย อ่านให้หน่อย อ่าน ก่อน
Do not brother him
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไอพี่น้องกันเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไร
ใครอ่ะ
ไหนอ่ะ อู้อู้เค้กเราไปฆ่าเขาทำไมเนี่ย
เฮ้ยหันหน้ามา
เอ้า What the fuck สแปตเลยครับ
เฮ้ยเขาหันหน้ามา
ไปทางเดิม เหลือทางเดียวแล้วครับ ไอทางประตูหนีบนั่นน่ะเอ้ยทางนั้นยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง ยังไปไม่สุดทางเลยยังมีอีกบานหนึ่ง
เย่เย่ ความอยากรู้อยากเห็นจะทำให้คุณตาย
อ๋อไอเนี้ย
อุ้ย
generator เปิดเลยเปิดเลย
มันบอกว่าห้าม touch engine นะ
เปิดไงอ่ะ เปิดตรงไหนอ่ะ
ช่างแม่งกด
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เปิดไม่ได้เลยของไม่ครบแน่เลย เปิดไม่ได้อันนี้อะไรเนี่ย sacrifice ต้องบูชายันหนึ่งคน โอ้โห
เอ้ย โอ้ย เกือบเข้าไปแล้วเมื่อกี้ เอาไหมเดี๋ยวเขาบูชายันให้
เสียสละ
เดี๋ยวคนผมขาวจะเข้าไปเองครับ
บูชายันเหรอ
เฮ้ยมันไม่เปิด
บูชายันเหรอ
เฮ้ยกูไปตายข้างในเลย
ฮะบูชายันมาเรา
บูชายัน
เอ้าสองคนเลยเหรอ
เราตายแล้วก็ตายพร้อมกัน
ลาก่อนครับ
ฝากไซโยนาระแม่ด้วย
โดนประตูหนีบตายอ้าว
เอ้านี่ไง มันเปิดแล้วนี่
เออเปิดแล้ว
ไป
กด เฮ้
เดี๋ยวเราก็เราเรากันเรากันเรากันไม่รู้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว
เมื่อกี้อะไรวะสั่นๆ
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไปเลย
เฮ้ยเจอ
อะไร
อะไรเปิดแล้ว
ปุ่มปุ่มใช้งานได้แล้วเหรอ
ใช้งานได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เครื่องมันสั่นแล้ว ไอไอ
โอเค
ไอที่คุณบอกว่าเครื่องมันสั่นอ่ะ
ทางเนี้ยใครจะไป
ไป <coughs> ไปทางคุณบิวกัน
เข้าไปนะ เอาทางไหนเนี่ย
ไปเลยไปเลยคุณบิวไปเลยด่านนี้คงไม่มี jump scare นะ
ไปไหน อ๋อไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออทำไมประตูหนีบ
เฮ้ยเป็นเขาวงกต
เฮ้ยไปไม่ได้
เฮ้ย หลอนว่ะ
เร็ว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 อ้าว
โอ้หลอนเลย
อะไร
ที่ไหนเนี่ย
เปิดเปิดเครื่อง generator ก็คือสังเวยหนึ่งคน
กลับกลับมาตรงนี้เหรอ
สังเวยผมอีกแล้วเหรอ
ไปค่ะ โอเคปุ่มใช้งานได้แล้วใช่ไหม มันต้องหมุนเอาพวกเบ็ด
ทำไมเหลือ เหลืออีกทางไหนเนี่ยเหลือทางประตู
อันนี้โกฟิตไอ้กูไม่รู้เรื่อง
เอากเบ็ดอะ
แป๊บนึง
อันนี้อันนี้ A B C D
แป๊บนึง ไป
E F Go Fish
ไปสุดทางยัง
วาร์ปเข้าไปเลยไหม
เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้ไปสุดทางยัง
สุดแล้วสุดแล้วก็แค่นั้นแหละทาง
ตันแล้วโอเค เราทาง
เอากูติดเลยเนี่ย
alphabet เราต้องไปแก้รหัสอีกเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเลยอันเดียวเนี่ยประตูจะเปิดประตูทางออกจะเปิดเว้ยนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
จะจบเร็วอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแค่ part สามต่อกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทะลุไปเลย
ผมขอผมขอไม่มี jump scare นะ
เออเอ้ยมากดมั่วทำไมเนี่ยโอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยอย่าเพิ่งยิงผมดิ A คือศูนย์
กดยิงไหม
B คือหก
มัน alphabet อย่าพึ่งใครมากดมั่วเนี่ยกูกำลังจะแก้เลยเนี่ย
เย้ใจเย็นใจเย็น
เอ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอ้ยเสียง
เอา
สิ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคน
ตากล้อง ตากล้องไหนตากล้อง
มันร้องอะไรก็ไม่รู้อะ
ต้องคิดบัญชีผมแล้วจะมึงเอาสิ
ว้า
ไปพอก่อน <laughs> เราคิดบัญชีเองก่อน ตากล้อง มันแก้ไงวะเขางงมากเลย
C D C D แล้วตัว D อยู่เลขห้า
A B
E C เก้าโอเคเก้า เก้ากับ
ต้องเรียงตาม เอ บี ซี เนี่ย
E F แล้ว F อยู่ไหนครับ
แป๊บนึงสามเหลี่ยมคืออะไรวะเนี่ย
ไม่มี F ครับเจ็ดเค
เอ้ยนี่ตากล้องถือเป็นกล้องนี่ถือเป็นกล้องเนี่ยมันจะได้แบบอรรถรสมากกว่ากันอ่ะเป็นรูปแคมเนี่ยเออเนี่ย
ไม่เป็นไรตากล้อง ตากล้องถือแฉลงบูก็ได้
มันจะได้แบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยไง
ผิดอีกแล้วกูใส่ไอ้โกฟิตผิดใช่ไหมเนี่ย
มันบอกอะไรเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนตัวใบ A A คือศูนย์ B คือหก
เอ้ยอย่าอย่าไปทุบตัวอักษรดีมองไม่เห็น
ศูนย์คือศูนย์คือไอ้ตัวเลขนั่นแน่นอนไอ้ด้านล่างไอ้ตัวด้านล่าง
A
ปิดไฟดิโคตรมืดเลยอ่ะ
C หนึ่ง
แต่ผมเห็นคุณเรืองแสง
C D
เป็นไงเรืองแสงได้
อย่าผ่านง่ายไหมกด V
เฮ้ยอย่าอย่า
โอ้ยอย่าบังไป
เอ้าไม่บังก็ได้โต <coughs> ไปเราไปลองข้างนอก ให้เขาแก้ปัญหา
มาทำอะไรเล่นยังรอเลยดีกว่า
<coughs> อืม
อุ้ยอู้
ฟอเบ็ดอีกแล้ว
กลับมาแล้ว
บลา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 
โอ้
อุ้ย
ไกลเลย
กระเด็นเลย
พักเอกอ้าวฮะ
เฮ้ยใครกรีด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 
เอาใครเปิดไมค์นี่
น้องป้างเหี้ยอะไรไม่รู้
เอาเอาติดอะไรเนี่ย
ใครเปิดอะไรวะนี
เอา
อ้าวเธอรู้ได้
่
เออ
กูผิดอะไร
แล้วผิดอะไรวะ
ผิดอะไร
อ้าวเออไม่ต้องแก้แล้วอ่ะฟิสิกันเลย
เออ ไปไม่ต้องมีสิอย่างนี้เลย
เออ เออ
ไอ้ยี่กู เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสกเลือดกันเสกเลือดมาก่อนแป๊บนึง
ไป เรา อ่ะ
เลือดเหลือสิบเอ็ดเอง
รีมูฟเลยนะเนี่ยรีมูฟเลยเนี่ย
อันหนึ่งไอ้นี่คือโอ้โหไม่เกิด
ดูปุ่มฮะ
ห้าดี
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท่ากับยกกำลัง
นี่ไงก็ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ห้า
ห้าเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยอย่าบัง
สามสี่ห้าเหรอ สามเหลี่ยม
เฮ้ยอย่าหลบหลบหลบไปสิโอเตะเตะเอาเตะไปหมด
สี่ สี่
สี่เคลียร์สี่ตรงนี้นะตรงนี้นะลูกตรงนี้นะ
เลย เฮ้ยเมื่อ
อ๋อสี่เหลี่ยมเหรอ
เมื่อกี้คุณบิวเตะสี่เตะเตะสามเหลี่ยมไปไหนวะเนี่ย
นี่ไง
เอา
เออวางหน่อย
โอ้ย
นี่ห้าเหลี่ยมสินะ
แล้ว
หนึ่งสองสาม
ถูกไหมกดกดเลยนะ
อืม
อ่าเป็นครั้งแรกที่ไขปริศนาผ่าน
ทุบให้หมด
เบรกอัปเปิลทุบให้หมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้กูทุบเพื่ออะไรเนี่ย
มันต้องมีเงี้ยนงำอะไรสักอย่าง
มันมีอะไรซ่อนอยู่ในกล่องไปดูดิ ตีเศษเล็กเศษน้อยก่อน
เผาไฟเลยเผาไฟ
อุ้ยโทษโทษ
ว่าเผามันนาน เออเล่นกลาง กูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ยิงเลยดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปฟิก
อะไรดำๆ
สิ่งไหม
แล้ว แล้วเบรกเพื่ออะไรเนี่ย
กระสุนนะปลอกปลอกกระสุน
เอ้ย
เอ้ยแต่มันมันเหมือนมันฟังได้เลยวะ
เออ เฮ้ยอุ้ยโอ้โห
นั่นไง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไร แสดงว่าโดนคนเดียวใช่ไหม
ไป
คนในเอาฟันอ่อนเลยอะฮะ
แม่งเปิดมาเซฮัลโหลเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ my god ทางยาว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โทษโทษ
เข้าหน้า
เฮ้ย
โอ้โหย
มันจะยิงประตูกูอายเครียดเลยเนี่ย
เฮ้ยทางยาวทางยาวว่ะ เฮ้ยมีปุ่มด้วยโอ้โหไปกดสิ
อุ้ย
อุ้ย
ฆ่ามัน
ไอ้เหี้ย เออ
เรียบร้อย
โอ้ต้องคืนสติกลับมาด้วยนะเนี่ย
ไม่เอาตากล้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้เอา
อ๋อมีห้องเลยวะ
ตากล้องแต่ตอนตากล้องก่อนละตากล้องก่อนตากล้องไม่ฆ่าตัวตาย เดี๋ยวตากล้องมาจ่อยเพิ่งรีบมากล้องแป๊บนึง
ต้องไปด่านอื่นอีกด่านนึงไงด่านเฮลรีสอร์ทไอ้เหี้ยแม่งหลอนกว่านี้อีกแต่แม่ง
อ้าว
error
แล้วไงต่ออ่ะ
กดปุ่มใช่ไหม ไม่มีอะไร
เปิดดีครับ
แล้ว
นี่ไง
มันเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่มันห่วงห้อง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้ไง
อ้าวโอ้เป็นน้ำ
มันน้ำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนึงนึง
วิ่งข้าม
ส่งฮอนคูไป เอา
อุ้ยโดนกู
โอ้ยน้ำเป็นพิษ
โอ้ยโดนเต็มเต็มเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วโอ้
โอ้ยใครยิงวะ โดนเต็มเต็มเลยอันนี้ก็ยังอีกใช่ไหม
โหตีกันกลับมาแย่
อู้อู้เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในมีอะไร
มาแล้วเอือโอ้
อุ้ยใครก็ได้มาช่วยเอา
มาแล้ว
อยู่ไหน
โอ้
อะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยกูโดนเต็มๆเลย
เต็มจอ
ส
โอ้
scary เหรอเอ้ย
โอ้ โอ้ยเต็มจอเลย
โอ้ my god มันไม่มีอย่าง
หูฟังกระเด็นเลยเมื่อกี้โอ้ย
ข้าคือเจไดแอนซิส
แช่ ไป
โอ้โห
เจไดและ
วันหลังวันหลังให้ตากล้องมานะ
ตากล้องตากล้องต้องเจอหูฟังตกเลยอ่ะ
ไปสิ ข้านำทางให้
เฮ้ยนี่ไง อะไรอ่ะอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนะ
ไปไหน
ผมถือกล้องเลยดีกว่ามันจะได้เสียอรรถรสหน่อย ไหนไหนนี่นี่เดี๋ยวนะไปลาก
เดี๋ยว เดี๋ยวกูบักกูมันอันนั้นอยู่
นะโอ้ยมือเมื่อกี้กูฟังตกเลยอ่ะโอ้โห ไหนเนี่ย ตากล้องต้องเจอ
เจไดและซิ
ตากล้องต้องเจออ่ะเออจริง
โอ้ตากล้องตากล้องเจอไอไอไอสามตัวแล้วยังกรี๊ดไม่หายเลยน่ะ
ของผมนี่หูฟังตกเลยอ่ะโอ้โห
เปิดเลยนะ
ดีนะผมเจอไม่หลอน
ไม่อ่านอ่าน
โอ้ยแอนจิ้งโอ้ยครบแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันคืออะไร
เฮ้ยมันกลับมาห้องนี้ว่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กลับไปห้องเดิมนี่ว่ะ
ทางนี้ทางนี้
ไป
ทางนี้ ไปไหน
ทางนี้
เอาทางนี้เหรอ <laughs> จบแล้วเย่ทางกลับอยู่ไหน
เดี๋ยวเรามีแข่ง part เดี๋ยวมีต่อ part สามเนี่ย
เปิดแล้ว
เย
มีหลอกก่อนจบไหมเนี่ย
้ มี The End อ่ะ <gasps> อันนี้เลย
โอ้ โหโอ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอ็มจี
เข้าไปหน่อย โอ้โห
เก้าอี้
เดิน <laughs> มอง
ไม่ไหวแล้วอุ้ยอุ้ย
เอ้า
อ๋อก็คือเขาแอบมองเราอยู่ ทุกสถานการณ์
อะไร
โทษที ว่าจะยิงอัดไอ้ไอ้อะไรโต๊ะแม่งเดินเข้าไปบุ้มเลย
โทษที โอเคโอเคไปฝั่งโน้นหน่อย
ไป
เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โหโดนหลอกง่ายมากอ่ะเอาจริง ไหนไหนทำงี้ไหน ทำงี้ทำงี้ทำงี้ดูดูดูตากล้องดูเลย
แป๊บนึงใจเย็นดิตากล้องมาเดี๋ยว
นี่ทำไมไม่กล้องนะฮะเนี่ยครับ
เอออันนี้เลยโอ้ perfect
เฮ้ยเดี๋ยวตากล้องมา
ใช้ gravity กันดีอะอย่างนั้นดิ
เอาละ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาหายไปไหนอะ
เอาอะไรวะน่ะ
มาแล้ว
เอ็นเอ็นแล้วแย่
End แล้วเหรอ
เย้เอ็นแล้วเหรอ
End is near จุดจบอยู่ใกล้นี้ มันน่าจะมีอะไรแน่เลย
นี่ทำงี้ไหนแล้วก็เปิดประตู ว่าจงเอาเอา
เฮ้ยนี่อย่าพึ่งเราเรา
เอา error มาทำไมเนี่ย
เราต้องส่ง
เออ
เชอเชอรี่เบอร์กินไป
เอา error มาทำไม
เจอรี่เวอร์กินนะ
เชอรี่บิกินี่มันเลย
โอเคไม่มี
ไปดูไปดูไปดู
โอ้ยังมียังมีอีกเหรอ
เดอะอะไรเนี่ย The door to room
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมกูเห็น <laughs> ตู้ error เกือบหมดเลยวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ ปิดประตูก่อนดีกว่า ถือกล้องฮะ อะไรเนี่ย อินอะไรอ่ะ อ่านให้หน่อย
กับ
เอ้ย
เอกเมื่อกี้แกเสกใช่ไหม
<laughs> อาโนอย่าทำร้ายกู
เฮ้ยบุ่มเอาไม่ตายเฉย เอาอีก
อืม
อย่าทำร้ายกู อย่าทำร้ายกูอ้าว
เลือดเหลือสอง
อุ้ยเปิด เออสั่งเวยชีวิตกู อุ้ย
เออเออ
ยอพอแล้ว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 
อ่ะ
อ่ะแล้วตากล้องอ่ะ
ไปไหนอะ เกิดแล้ว
เอาเกิดละ
อืมมาแล้ว
เอาไปไหน
อย่างนี้
ทางนี้
เฮ้ยทำไมรู้สึกเกมมันลื่นแปลกๆแฮะ
จบ
เออจริงเกมมันลื่นแปลกๆแฮะ
อุ้ยกูตกใจเออเลยโอ้
เออไหนอ่ะผมผมผมลง skin มิกุมาลองลองไปดูเขาลองไปดูจอผมได้เลย
เออผมไม่ได้เห็นเห็น error โอ้โห สวัสดีครับ
เย้ผมเอามิกุมาด้วย
โอ้ยเอา error มามาตีหน้าทำไมเนี่ย
ไหนไหนมานี่หน่อยอ่านให้หน่อย
ไหนอะ
นั่นน่ะ
Lesson of Life and Death บทเรียนแห่งชีวิตและความตาย อะไรวะ
นั่งเรียนนั่งเรียนหน่อยนั่ง
นั่งเรียนนั่งเรียนเย้อู้สนุกมากอาจารย์อู้ อู้
เฮ้ย มึงเล่นกูอย่างนี้ไง
เออเดี๋ยวอาจารย์เข้ามาด่าแน่เลย
โอ้ไอ้กาว เฮ้ยทำอะไร
อะไร เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่แผ่นอะไรเนี่ย อะไรเมื่อกี้เป็นอะไรฮะอุ้ย
เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ ยืนอยู่ตรงหน้าประตูเลย
พี่ผมไม่เจอว่ะ แล้วกัน
เดี๋ยวดูคลิปผมแต่ดูคลิปผมลงแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออสมควรที่กรีแล้วล่ะ
ฟันเลยตากล้องตากล้อง ไหนไหนอ่ะ
แค่นั้น
เอ้ยห้องอะไร
อ๋อมันเหมือนจะให้เราเอาแผ่นดิสไปใส่อะเมื่อกี้กรีดจน
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไง
มีปั๊มน้ำมัน
ต้องหาอีกว่ะไหนหาอีกเยอะเลยว่ะดูดิ
โอ้
โอ้ยยังไม่จบเว้ย
คลิปนี้ยาวอุ้ยไข่ตี
เบ้อยู่ไม่ได้ไงเจ๊กัน
ต้องไล่หาเลยอ่ะเออวิธีหาอย่างง่ายได้
ดังแป๊ก
เอ้ยแล้วต้องทำอะไร
โอเคข้างหน้าทางลงสะดวก
ลงสะดวกเปิดไปดิ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ว้าวซุปเปอร์จา
ตกใจตากล้องเอ้ยนี่ไง
ได้ดี
ประตูทางลับแน่ๆ
โอ้มีรอยเลือด
อู้ โอ เอ็ม จี
ไปนี้ เอาไปนี้
เดี๋ยวดิออกก่อน ออกก่อนอ่ะ
ส่งฮอนคูไป
เฮ้ยไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ไม่เห็นฮอนคูกันหรือไงวะเนี่ย
ไม่เห็น
มันกู
เดินไปข้างหน้าอยู่ๆสีแดงๆวิ่งมา
อะไรอ่ะ
โอ้ยสมเบ้ไอ้เคีย
เมื่อกี้ผมก้มหน้าอยู่อ่ะผมไม่เห็น
เจอเราเจอแผ่นดิสแล้ว
โอ้เย่
มาเร็วมาเร็ว เมื่อกี้ผมไม่เห็นว่ะเมื่อกี้ผมก้มหน้าอยู่มันเห็นเป็นตัวเลยเปล่าเนี่ยหรือว่ามันมาแต่เสียงฮะ
โอ้
เป็นตัวเลย
ผมมองผมมองไอ้นั่นอยู่มองพื้นอยู่แล้วก็เสียงมาอยู่สะดุ้งเลยอ่ะ
ดู
โอ้ย
โดโด
โอ้ยโทษ
อ้าวอยู่ไหนอะ
มาปีสิ้นดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ เอ้ย
โอ้โอ้ลดความน่ากลัวหน่อย
ใครมันเนียนแค่
เอ๊ะไปเลย
ไอ้เหี้ยเสียงเพลงมาแต่ไกล
เย้เราครบแล้วนี่นะ
ทางนี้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 เร็วๆ
นี่เร็ว
นี่ไง
ๆไหน
ไป เฮ้ยปิดเพลงหน่อยปิดเพลงหน่อย
The End Map by กด
บายหาหนูโควาล่า
เย้จบแล้ว
เย้
เย้
เย้ อ้าวหมด้
เย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบตายกันนะอย่าเพิ่งรีบตายกัน
เออ
รีบตายกันทำไม
โอเคนั้นก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งจบเราจะจบอย่างสวยๆหน่อย เราจะตายพร้อมกันเลย
มีอะไรอะ What the fuck
เล่นซะผมกรี๊ดแม่
นี่คืออะไรอ่ะเออ
ผมยังจำคุณไนท์ได้เลยตอนตอนที่เล่นไอเนี่ยแบบแบบฆ่ากันอะ
เราจะสร้างแลนด์มาร์คไว้หลายๆจุดเลยฮะ
อืม
อุ้ยใครโอ้ย
ไปแล้ว
อ่ะ
ไปปิดคลิปเลยปิดคลิปเรานั่ง
ลาก่อยครับ เดี๋ยวจะมี part สามเร็วๆนี้
อ่าไม่ทำ ไม่ทำเก้าอี้นั่งเหรอปิดงานสวยๆอ่ะ